สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ วันนี้กลับมาแน่นอนครับ เรามาพร้อมความคุ้มค่าราคาประหยัดอีกเช่นเคยครับ ใครหารีโวตัวเตี้ย cab นะครับหน้าใหม่ไมล์น้อย ราคาพิเศษอยู่ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย แน่นอนครับวันนี้เราอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี เป็นสำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์นะครับที่นี่เราคัดเกรด A รถทุกคันนะครับคัดพิเศษเกรด A เท่านั้นมีให้เลือกมากมายหลากรุ่นหลากสไตล์เลยนะครับรถเก๋งอีโคคาร์ซีดานขนาดกลาง รถกระบะนะครับตัวเตี้ยยกสูงเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดามีครบมีให้เลือกครบเลยนะครับใครอยากได้รถประเภทไหนนะครับโทรมาด้านล่างนะครับโทรมาเลยนะครับทักมาเลยเรามีแอดมินคอยให้บริการอยู่นะครับวันนี้นะครับแน่นอนครับใครหา Revo อยู่แนะนำเลยนะครับคันนี้ขอแนะนำเลย Revo 2.4E นะครับคันนี้ได้เป็นรุ่น Z Edition เลย ปี 2022 หน้าใหม่แล้วนะครับที่สำคัญนะครับไฮไลท์เลยคันนี้ไมล์30,000เท่านั้นเอง ไม่น่าเชื่อครับ ใครหาอยู่นะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 7,800 รายได้ 15,000 ซื้อคนเดียวจบเลยไม่ต้องค้ำนี่เลยครับรีโวคันนี้สวยคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนนะครับสำหรับเส้นสายรายละเอียดเป็นอย่างไร ไปครับนะครับคันนี้นะครับแน่นอนครับเราได้ปี 22 แล้วนะครับหน้าเป็นโฉมหน้าใหม่นะครับกระจังหน้าหมูป่า ไฟหน้าหล่อๆเท่ๆแบบนี้โคมไฟชุดไฟแบบ multi-reflector สวยๆเลยนะครับตรงนี้ก็ได้เป็นชุดนะฮะชุดกระจังหน้าสวยๆนะครับขอบโครเมียมด้านในเป็น piano black สวยๆตัดกับโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆ ชัดเจน สวยงามลงตัวมากนะครับคันนี้ไฟหน้านะครับไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยฮะนี่ฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เลย ผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับบริเวณ ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงนะครับเป็นแนวเรียงยาวสวยๆแบบนี้ ชัดเจนครับฝากระโปรงไม่มีดุ้งไม่มีโดน ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A เท่านั้น เรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีนะครับเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหาย มั่นใจได้ 100%นะครับซื้อรถที่เพชรยนต์เอารถดีๆไปใช้กันคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ รถมือเดียวป้ายแดงไมล์30,000ยังไม่ต้องดูคลิปให้จบก็ได้นะครับใครอยากได้โทรเข้ามาเลยเบอร์ด้านล่างนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,800 เอาไปใช้กัน ไปกันต่อเลยครับถัดมาด้านล่างนะครับด้านล่างล้อนะครับได้เป็นล้อเป็นงานล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ 15 เดิมโรงงานเลยยางได้ปี 22 นะครับตรงปีเลยนี่นะครับด้านในนะครับปีกนกโช้คอัพสวยๆนะครับ สวยๆคุ้มๆเนี่ยฮะโครงสร้างนะครับซุ้มล้อสวยเดิมนี่นะฮะไม่มีดุ้งไม่มีโดนไม่มีตัดแต่งชัดซีแต่อย่างใดรถสวยสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับคันนี้เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ40โลนี่แหละครับรถบ้านแท้ๆเลยนะครับถัดมานะครับตรงนี้ กระจกนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับคันนี้เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนเลยมีโลโก้ชัดเจนนะครับกระจกข้างนะครับได้เป็นสีดำนะครับสีดำด้านได้เป็นไฟเลี้ยว LED มาให้ สวยๆเท่ๆแบบนี้ ติดฟิล์มรอบคันมาให้นะครับ เป็นฟิล์ม 80 รอบคันนะครับกลางวันขับไม่ร้อนนี่แหละครับ เหมาะกับใครครับ พ่อค้าแม่ขายนี่เลยฮะเอาไปใช้การต่อยอดธุรกิจแคปเปิดได้ราคาประหยัด รถใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณ 640,000นะครับวันนี้จัดไปเลยครับราคาพิเศษเลยนะครับ 419,000 บาทเท่านั้นเองนะครับประหยัดไป 2-3 แสนนี่นะฮะเอาไปใช้กันนะครับสวยคุ้มค่าแน่นอนไปกันต่อเลยคันนี้นะครับได้เป็นกุญแจเป็นคีย์ไขมาตรฐานนะครับมือเปิดนะครับเป็นสีดำมีตัวกันรอยมาให้เรียบร้อย กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนี่เลยฮะสภาพน้องๆป้ายแดงนี่แหละครับซูมดูกันเลยนะครับเนี่ยฮะมุมกว้างสวยๆโอ้โห ที่สุดของความคุ้มค่าเลยครับใครหาอยู่นะครับรับประกันความคุ้มเลยบริเวณซอกหน้านะครับสวยๆเดิมๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยครับเนี่ยฮะสวยกริบเลยนะครับบริเวณแผงข้างประตูทางด้านซ้ายนะครับแผงข้างประตูทางด้านซ้ายและขวานะครับสวยๆคุ้มๆแบบนี้ได้เป็นพลาสติกนะครับ hard touch เดิมโรงงาน แต่สลับกับผ้าบุนุ่มตรงนี้ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีมาให้นะครับบริเวณขอบนะครับขอบประตูสีเดิมสวยๆนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้ไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใดหมายความว่ารถไม่มีโดนไม่มีชนแม้แน่นอนนะครับถัดมาบริเวณนี้ฮะด้านหลังนะครับตรงบริเวณเสาบีน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยเห็นไหมฮะ สวยๆทั้งบนและล่าง ที่สำคัญนะครับห้ามพลาดคือตรงนี้นี่ฮะได้ปลายปีด้วยนะครับปลายปี 22 แล้ว นะครับโฉมใหม่รุ่นใหม่เลยคันนี้นะครับสวยคุ้มค่าแน่นอนคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมเดิมโรงงานเลยนะครับได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมด้านหลังก็ได้เป็นงาน เบาะหนังนะครับแล้วก็พนักพิงแบบกำมะหยี่สวยๆนะครับคุมโทนดำคุมโทนสีดำสวยๆนะครับ Z-Edition คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนไปกันต่อเลยครับบริเวณสะโพกหลังตรงนี้นะครับเราเน้นโครงสร้างผมจะพาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถนี่แหละฮะหลายท่านนะครับอยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนี่แหละครับดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้เลยนะครับเราพาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมโดยละเอียดจุดปะทะของตัวรถนะครับมีข้อสงสัยต้องชนตรงไหนบ้างด้านหน้านะครับมุมแก้มซ้ายขวาบริเวณด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็บริเวณท้ายซ้ายขวาหรือแกนกลางนะครับผมจะพาดูเพื่อความมั่นใจบริเวณล้อนะครับล้อได้เป็นงานล้ออลลอยเดิมโรงงานขอบ 15 เหมือนกันนะครับยางปี 22 ตรงปีเลยชัดซีด้านในนะครับเข้ามาดูชัดซีด้านในสวยๆ เนี่ยฮะไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อแต่อย่างใด สวยเดิมโรงงานแน่นอนนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์คุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้แน่นอนรับประกันคุณภาพเลย นะครับถัดมาผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆนะครับคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกสวยมากนะครับสวยมากถัดมาบริเวณท้ายนะครับท้ายรถก็เป็นได้เป็นไฟท้ายไฟเบรกไฟท้ายแบบ two-tone แบบนี้นะครับมือเปิดนะครับรุ่น 2.4E เราได้เป็นมือเปิดสีดำก่อนเน้นการบรรทุกนะครับอึดถึกทนลุยๆสายแบกสายสู้ชีวิตพ่อค้าแม่ขาย คุ้มค่าแน่นอนคันนี้นะครับไฟเบรกดวงที่3มีมาให้เปิดออกมาฝาท้ายตรงนี้ติดตั้งเดิมมาจากโรงงานโตโยต้าแน่นอนนะครับนี่ฮะฝาท้ายเดิมๆไม่มีร่องรอยการขนหนักแต่อย่างใดนะครับสภาพ เรียกว่าสมบูรณ์มากๆ ความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ เรารีวิวด้วยความจริงใจเลย ที่สำคัญนะครับ จุดสังเกตหลักๆ ก็คือตรงบริเวณโครงสร้างมากกว่านะครับที่น่าสนใจ สปอร์ตเบสอาร์ตรงนี้นะฮะเรียงตัวสวยๆแบบนี้เห็นไหมฮะน็อตไม่มีขันไม่มีไขปั๊ม 4L ยังอยู่ ลูกศรชี้ยังอยู่สวยๆนะครับ ถัดมา ตรงนี้ นะครับเนี่ยฮะตัวสปอร์ตเมดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้เนี่ยฮะ ไม่มีดุ้งไม่มีโดนแน่นอนนะครับ ด้านล่าง 4R ลูกศรชี้เดิมๆโรงงานแบบนี้เนี่ยครับจุดสังเกตนะครับรถกระบะดูง่ายนะครับรถกระบะดูง่าย ใครหาอยู่คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,800 รายได้ 15,000 ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้น 3.79 นะครับผ่อนสั้นๆ 48 งวด ก็ทักมาได้เลยนะครับ เบอร์ด้านล่างนะครับ จัดไปเอาละครับ ถัดมานะครับ มาดูกันตรงคนขับเลยแล้วกันนะครับ เปิดออกมาตรงนี้ นี่ฮะผมให้ดูบริเวณด้านข้างนะครับ ตรงนี้ตัวแผ่นเพลทตัวนี้ฮะ สติ๊กเกอร์นะครับบาร์โค้ดต่างๆนะครับ ยังอยู่เลยนะครับ ตัว QR code ต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์ warning หูกรอนต่างๆไล่เรียงกันมานี่ครับ สวยเดิม นี่คือสวยเดิมโรงงาน สภาพไมล์30,000นะครับ สภาพไมล์30,000ที่สุดของความคุ้มเลย เสาบีเห็นไหมฮะน็อตไม่มีขันไม่มีไขตัวน็อตเนี่ยครับไม่มีขันไม่มีไขเลยเดิมๆเนี่ยครับสวยเดิมมากนะครับ ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆ ความสะดวกสบายมีมาให้นะครับ ถัดมานะครับบริเวณประตูคนขับทางด้านขวานะครับ กระจกเดิมแท้ Toyota แน่นอนชัดเจนนะฮะตรงนี้ได้เป็นพลาสติก hard touch นะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็น ผ้าบุนุ่มนะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้าปรับออโต้ที่คนขับ 1 บาน นะครับ ด้านล่างก็จะมีที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีมาให้นะครับ ซอกหน้าซอกในสวยๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลย นี่แหละครับ รถสวยรถเดิมรถดีต้องซื้อรถที่เพชรยนต์เท่านั้น เราเปิดมา 24 ปีแล้วครับ คัดรถอย่างมืออาชีพนะครับ มือโปรมืออาชีพ ต้องให้เพชรยนต์ดูแล ไปกันเลยครับ ไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ เบาะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับ ปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ หน้าหลังนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นลง แล้วก็เอนนะครับ เอาละมากันเลยครับ ตรงนี้นะครับ กุญแจคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบคีย์มาตรฐานแบบเสียบไขนะครับ ก็เป็นรีโมท central lock ปลดล็อกได้นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับของ Revo ต้องเหยียบคลัตช์ในการสตาร์ทนะครับ ต้องเหยียบคลัตช์ในการสตาร์ทถัดมานะครับไปเลยฮะบริเวณพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย ตรงนี้ได้เป็นพวงมาลัยนะครับ3ก้านสไตล์สปอร์ตเลยแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้พวงมาลัยนะครับรุ่น 2.4 ถ้าเป็นตัว Z Edition จะได้เป็นยูริเทน นะฮะจะได้เป็นยูริเทนแต่ถ้าเป็นรุ่นยกสูงพวงมาลัยจะเป็นหนังละ นะครับนี่ฮะไฮไลท์เลยครับไปเลยครับ ไมล์30,000โอ้โห นี่คือรถน้องๆป้ายแดงนะครับที่สุดของความคุ้มค่าเลยฮะใครหาอยู่นะครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอน เนี่ยฮะ สวยๆคุ้มๆเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็40 โลเท่านั้นเองนะครับด้านข้างก็จะมีเป็นที่วางแก้วน้ำ built-in แบบนี้นะครับคอนโซลเนี่ยครับใหม่ๆใสๆสะอาดสะอาดแบบนี้ใหม่ๆกริบๆเลย เห็นไหมฮะสวยๆ โอ้โห ใครหาอยู่นะครับรับประกันคุณภาพเลยความคุ้มค่ามาเต็มแน่นอนช่องเก็บของนะครับ2ช่องใหญ่ๆเอกสารครบๆรถมือเดียวป้ายแดงแน่นอนครับคันนี้มั่นใจได้ ไฮไลท์อีกจุดนะครับคันนี้ได้เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับหน้าจอ touch screen มีมาให้ นะครับก็เชื่อมต่อบลูทูธ USB ต่างๆนะครับ Apple CarPlay Android Auto ว่ากันไปเลยนี่แหละครับจัดไปนะฮะแอร์แบบ manual ปรับได้4ระดับ นะครับได้เป็นช่องต่อ Power Outlet ให้2จุดเกียร์ manual 6 speed นะครับที่สุดของความประหยัดเลย ด้านล่างนะครับถัดมานะครับตรงนี้ก็ได้เป็นเบรกมือมาตรฐานก้านยกนะครับตรงนี้ก็ได้เป็นที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆนะครับใบใหญ่ๆให้แล้วก็จะเป็นตัวพนักแขนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกเปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับด้านบนอุปกรณ์ส่วนควบครบๆเหมือนเดิม เนี่ยฮะ เหมือนเดิมเลยครับนะฮะก็มีม่านบังแดดนะครับช่องใส่แว่นตานะครับไฟส่องสว่างต่างๆครบเลย นะฮะ นี่แหละครับดูกันไปเลยนะครับ นี่ฮะ headroom สะอาดสะอาดสวยๆนะครับเครื่องยนต์แน่นๆฟิตๆสตาร์ทเดียวติดเลยเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับมาต่อเลยครับ นะครับไปกันเลยครับไปกันต่อเลย นี่นะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับคันนี้ได้เป็นขุมกำลังดีเซล common rail นะครับ150แรงม้านี่นะครับ 2.4 ลิตร ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดนะครับอึดทนไม่แพ้ใครนะครับอะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกรีโวเท่านั้นครับที่ตอบโจทย์เนี่ยครับขวัญใจมหาชนถามว่ารถกระบะสักรุ่นหนึ่งที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานหลายสิบปีจะมีคันไหนครับถ้าไม่ใช่รีโวคันนี้นะครับอะไหล่หาง่ายศูนย์บริการครบครันทั่วประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญเครื่องอึดถึกทนประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้แน่นอนนะครับไปกันต่อเลยครับ สังเกตนะครับจุดสำคัญนะครับนอกจากตัวเครื่องนะครับคันนี้ปี 22 ใหม่ๆใสๆแห้งๆเดิมๆนะครับเนี่ยฮะแผนกล้องให้ดูนะครับจุดแต่ละจุดนะครับชุด ABS ต่างๆแห้งๆสวยๆไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับบริเวณน็อตฝากระโปรงเห็นไหมฮะไม่มีขันไม่มีไขสวยๆเดิมๆเลยนะครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับนี่ฮะ เรียกว่าเป็นจุด จ่ายตังค์เลยนะครับนี่ฮะเดิมแท้แน่นอนซีลซิลิโคน ด้านข้างสวยๆเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทสวยๆเดิมๆนี่เลยฮะสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตัวสปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆนะครับ6จุดแบบนี้ด้านในสีเทาสวยๆนะครับ เดิมแท้แน่นอนฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทสวยๆแบบนี้มุมหน้านะครับมุมหน้าสวยๆเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยฮะซอกในสวยมากนะครับสวยกริบเลย นี่เลยครับรับประกันความคุ้มค่าเลยนะครับตรงนี้นะครับไฟหน้าเป็นไฟไทยโคอิโตะแท้เดิมโรงงานนะครับแบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน นะครับคานหน้าคานหม้อน้ำสวยๆนะครับรูเหลี่ยมคมต่างๆสวยๆปั๊ม L ยังอยู่ลูกศรชี้ยังอยู่นะครับเนี่ยลูกศรชี้ซ้ายขวาปั๊ม R ก็มีนะครับไฟหน้าไทยโคอิโตะแท้เดิมโรงงาน 100% นี่เลยครับสวยคุ้มค่าราคาประหยัดนะครับรีโวคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนจะไปซื้อแพงทำไมจะไปซื้อป้ายแดงทำไมในเมื่อรถมือ2สภาพเยี่ยมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะนะครับตัวเตี้ย Open Cab นะครับเอาไว้ค้าเอาไว้ขายพ่อค้าแม่ขายนะครับฤดูกาลนี้แล้วนะครับค้าขายนะครับรับประกันความคุ้มค่าแน่นอนรถใหม่ป้ายแดงคันนี้ 630,000 วันนี้จัดให้เลยครับเพชรยนต์จัดให้เลยครับกับราคาพิเศษเพียง 419,000 บาทเท่านั้นนะครับ 419,000 บาทเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,800 รายได้ 15,000 ซื้อคนเดียวจบเลยพ่อค้าแม่ขายเหมาะมากพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆอาชีพอิสระอาชีพรับเหมามีรายได้ตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับรายได้ 15,000 ขึ้นไปโทรมาคุยกันทักมาคุยกันเลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างตรงนี้แล้ว วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับกระบะสวยๆคันถัดไปน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินดีเซลไปแล้วครับ สวัสดีครับ